หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์ประวัฒโนนะครับ อยู่ที่วัดหนองยอนะครับ วันนี้คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พร้อมด้วยแม่ชีแม่ขาวและญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มากราบ คารวะนะครับ ขอพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนะครับ อนุกูลวิหารกิจนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บรรยากาศ นะครับ นู่นนะครับหลวงพ่อมาแล้วนะครับ ทุกปีทุกปีนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาจะนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ มากราบ คารวะขอพรนะครับ อย่างนี้นะครับ ปีนี้ได้รับความเมตตานะครับ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ เป็นประมุขประธานตัวแทน คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ทำหน้าที่แทนพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหามากราบคารวะนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอนุกูลวิหารกิจนะครับ วัดหนองยอนะครับ อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ด้านนี้จะเป็นแม่ค้าแม่ชีและญาติโยมนะครับ
หนึ่งสองสาม
ปีนี้ไม่ครบเก้าวัดนะครับ ได้เจ็ดวัดด้วยกันนะครับ
อ้าวมาเบิดบ่น้อ มาเบิดแล้วบ่
อาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ จะนำพาลูกศิษย์ลูกหาจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ทั้งแม่ค้าแม่ชีและญาติโยมนะครับ กราบคารวะขอพรถวายสักการะนะครับ ขอพรก่อนที่จะเข้าสู่ภาคของการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ ฝ่ายการศึกษาเล่าเรียนก็จะได้ตั้งอกตั้งใจนะครับ กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอพรเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจนะครับ ในการศึกษาเล่าเรียนนะครับ ธรรมะคำสอน ทั้งส่วนบาลีและก็ส่วนนักธรรมนะครับ ยังรอความพร้อมอยู่นะครับ บางรูปก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับ ปีนี้พระเดชพระคุณหลวงตาสุขภาพไม่ดีนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปกับลูกศิษย์ลูกหา ทุกวัดได้นะครับ พออายุย่างเข้ามา หกสิบเจ็ดนะครับ หกสิบแปด นี้รู้สึกว่าสุขภาพแย่นะครับ สมัยที่ หกสิบสาม หกสิบสี่ นะครับ ยังนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในช่วงเข้าพรรษาใหม่ๆแบบนี้เป็นประเพณีประจำประจำนะครับ
เตรียมกราบ
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมะการังกโรมาเส นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มหาเถเร ปะมาเทนะ
ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
อะหัง ขมามิ ภันเต สังฆทา
กาสะขมามะพันเต
อะหัง ขมามิ ภันเตสังฆ
อุกาสะขมามะพันเต
อะหัง ขมามิ ภันเตสังฆ
อุกาสะขมามะพันเต
กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมัง ท่านทั้งหลายได้สดับฟังข้าพเจ้าคุยและการปฏิบัติธรรมของสงฆ์ขออโหสิกรรมที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้ามาสมาทานตัว สุขีอัตโน แล้วทุกท่านทั้งหลาย ขออนุโมทนากับการปฏิบัติของ นี้ ขอให้ท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดสมปรารถนาได้สมปรารถนาความสุขความเจริญ ทุกสิ่งทุกประการตามความเป็นไปพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ทา มิพันเตสัพพังอปราทังขมัตเมพันเตมยากตัง มินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุ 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 อนุโมทามิ
อาสังธรรมิปเมตุเตยันตุ สังฆปายันตุยาโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
สา ข้าขอ ท่านฟังเพลงของคุณ แด่ผู้ตาโรค ของท่าน แม่ชี แม่ขาว